วิวาห์รักล่ม แฟนหนุ่มนอกใจก่อนแต่งงาน 20 วัน กลายเป็นวิวาห์สุดช้ำเมื่อหญิงสาวรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพแชทข้อความที่แฟนแอบคุยกับสาว พร้อมกับระบุข้อความบน Facebook และรูปพรีเวดดิ้ง โดยเธอนั้นได้บอกเรื่องราวที่ตนเองจับแฟนของเธอที่กำลังจะกลายเป็นสามีนอกใจก่อนวันแต่งงาน และไม่ใช่ใครคนอื่นไกลเป็นคนใกล้ตัว ซึ่งเป็นผู้หญิงในที่ทำงาน ซึ่งหญิงสาวรายนี้รู้จักกับเธอเป็นอย่างดี เคยไปเที่ยวด้วยกัน และผู้หญิงคนนี้ก็ยังรู้ดีอีกว่าเธอกำลังจะเข้าแต่งงานกับเขาในไม่ช้า แต่จุดพีคกว่านั้นก็คือหญิงสาวรายนี้มีสามีอยู่แล้ว ซึ่งกำลังติดเกณฑ์ทหาร แต่ก็ยังกล้านอกใจ และทางเจ้าของโพสต์ยังเล่าถึงพฤติกรรมของว่าที่เจ้าบ่าวด้วยว่า ฝ่ายชายมักจะกลับบ้านดึกหลังเที่ยงคืน ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร แต่มารู้ที่หลังว่าเพราะแอบไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ พอรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอก็พยายามปรับความเข้าใจ และขอให้ฝ่ายชายหยุดพฤติกรรมนี้ แต่เมื่อแอบไปเช็ค LINE ของฝ่ายชายอีกครั้ง ก็พบว่าทั้งสองคนยังแอบคุยกันเหมือนเดิม นอกจากนี้หลังจากที่ฝ่ายชายรู้ว่าเธอแอบไปเช็คโทรศัพท์ เธอก็ถูกทำร้ายที่ใบหน้าอย่างแรง โดยเรื่องราวทั้งหมดเธอก็ยอมรับว่าเธอเป็นคนผิดเอง ผิดที่ทำตัวไม่ดีพอ ก่อนจะขอแยกทาง ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พร้อมกับขอให้ทั้งคู่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกับเธอ โดยไม่มีการให้อภัยใดๆทั้งสิ้น หลังจากเรื่องราวนี้ได้ถูกโพสต์บนโลกออนไลน์ ต่างก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่จะให้กำลังใจและอวยพรให้เธอเจอผู้ชายที่ดี